มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขมงคล 16 มิถุนายน 64 อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันประกาศผลประจำวันที่ 16 มิถุนายน 64 นะคะสำหรับบรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน จากการสำรวจแผงลอตเตอรี่ต่างๆ พบว่าบรรดานักหาเลขยังคงเบาบาง และเสียงของพ่อค้าแม่ค้าบน เนื่องจากคนที่มาซื้อน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจและก็สถานการณ์ของโควิด -19 ที่กำลังระบาดหนักค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเลขดังที่นักหาเลขดังซื้อเป็นเลข 42 43 03 043 042 ซึ่งเป็นเลขวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ซึ่งตรงกับวันที่ 3 มิถุนายน 2521 ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่มีเลขให้ซื้อสามารถซื้อเลขมงคลตามกันได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ